ควรจานละ 40
จาน 50 บาท เอาบักเขียบจ้า บักเขียบสี่จาน 100 จาน 50 บาท จานละ 50 บาทจ้า ง่ายๆ ค่ะ
เอาไม่หอดบักสีดาหน่อย
จาน 100 20 บาท 3 อัน 50 นี่แต่ให้อันละ 50 บาทค่ะ
จานละ 50 อันนี้สี่จาน 100 ค่ะ
อันนี้คือไง
ใหญ่แท้นี่ ใช่
จานละจักบาทนี่คะ
50 บาทลูก 50 บาท เห็ดปวกจานนึงไม่รู้ลูก
จักบาทนั่นคะ
มื้อนี้ก็ 50 บาทลูก
อันนี้ก็ 50 บ่
50 เบิดลูก มื้อนี้จุ่มๆ อันนี้ยังสามอัน 100 หนึ่งลูก ซื้อตามความสวย ซื้อบักพริกกวนบักหยังก็ซื้อให้ลูก
แต่บักพริกกวนเต้างามเนาะ ไม่เลยใหญ่ก็มูแหม อันนี้แม่ไปหาเองเลยบ่ ไปเก็บอยู่นี่นี่บ่
ไปซื้อต้น
แถมเห็ดปวก มันกำลังสิเฒ่านี่
มันบ่งามนี่คุณ
นั่นแหละ เอาโลด แถมเห็ดผึ้ง
เอาบ่ลูกกี่คน
มาค่ะ
ไปมาจากไหนน้ำแน่นี่ นี่เบิร์ดนี่น้ำ 150 นี่ สามจาน 100 นี่ เอาไปควรได้ไหมล่ะงามนี่
บักขามเปียกคือเป็นตาแซ่บ
ได้เลยค่ะ บักพริกกวน พริกกวนนะคะ หมอกับพี่นะคะ
ได้เยอะเลยจ้า สวัสดีก็ยัง
ตามติดชีวิตฉัน เอ้า